ศิลปกรรมช้างเผือกเริ่มต้นมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เราต้องการสร้างเวทีให้กับศิลปินที่มีความรักและความสนใจทางด้านศิลปะที่เหมือนจริง เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงออกถึงแนวความคิดที่มีอยู่ในตัวศิลปินเอง โจทย์คือคนไทยให้กันได้เนี่ยส่วนมากศิลปินก็จะพยายามสื่อจินตนาการในรูปแบบต่างๆของตัวเองก็มีความหลากหลายน่าสนใจดีครับ
ผมมองประเด็นถึงเรื่องของโอกาส เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงสนับสนุนให้กับศิลปินเนี่ยเขาได้มีเวทีในการที่จะแสดงออกผลงานของเขาในแต่ละปี
บริษัทไทยเบฟเนี่ยน่าจะเป็นองค์กรเดียวในภูมิภาคนี้ที่ให้การสนับสนุนศิลปกรรมอย่างเต็มที่ แล้วมันก็จะเป็นการสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมบ้านเราให้แข็งแกร่งขึ้น
ไทยเบฟสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทย เพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา